เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี 2004 City สวยๆครับเดิมๆบางๆสีเดิมๆบางๆครับอาจจะมีซีดมีด้านมีริ้วรอยบ้างนะครับออกสีเดิมตามอายุการใช้งานนะครับ ราคาไม่แพง 43,000 บาทนั่นเองราคาตัดเงินสด 43,000 บาทครับ เครื่องดีแอร์เย็น เกียร์ออโต้ครับเครื่อง idsi รถปี 2004 ยางดอกหนาๆเลยใช้กันอีกยาวๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นเครื่อง idsi นะครับ นี้แอร์เย็นๆพิกัดดูรถอยู่เมืองโคราช เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยางอะไหล่มีให้ตัวอ่างเดิมๆครับรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบบอดี้ดีไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ 43,000 บาทครับถูกๆสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ